พระคาถาบูชาพระอรหันต์แปดทิศ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สัมพุทโธทิปทังเสฏโฐ นิสินโนเจวะ มัชฌิเมโกทัญโญ ปุพพภาเค จะอาคเนเย จะกัสสโป สาลีปุตโต จะทักขิเน หะละติเย อุปาลีจะ ปัจฉิเมปิ จะอานันโท พายัพเพจะ ควัมปติ โมคคัลลาโน จะอุตตะเล อิสาเนปิ จะลาหุโล อิเมโข มังคลาพุทธา สัพเพ อิทธปติทิตา วันทิตาเตจะ อัมเหหิ สักกาเลหิ จะปูชิตา เอเตสัง อานุภาเวนะ สัพพะโสถี ภวันตุโน อิเจวะมัจจัน ตนะมัสสะเนยัง นะมัสสะมาโน ระตะนัตตะยังยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุลัง อะลัตถัง ตัสสานุภาเวนะ หะตันตรายโย